น้องสาว หมายความว่าไง
หนูนาเป็นน้องสาวคนเดียวของฉัน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุดเลย
เออ พี่โอ๊ต หนูขอโทษนะ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ใครเห็น ใครก็ต้องคิดไหมอ่ะ ที่หนูหึงพี่หวงพี่อ่ะ เพราะหนูรักพี่มากนะ พี่เข้าใจหนูใช่ไหม
รักเหรอ ไอสิ่งที่เธอทำเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าความรักว่ะ เขาเรียกว่าความเห็นแก่ตัวว่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เธอคอยแต่ระแวงฉันจ้องแต่จะจับผิดฉันคอยห้ามนู่นห้ามนี่จนฉันต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะเธอมันคิดถึงแต่ตัวเองไง ไม่เคยคิดถึงคนอื่น พอวะนะ จากนี้ไปฉันขอชีวิตฉันคืนเถอะ
ไม่นะพี่โอ๊ต หนูขอโทษนะ พี่อย่ากโกรธหนูเลยนะ
ฉันไม่ได้โกรธเธอหรอกวะนะ แต่เรื่องของเรามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆจำไว้นะเว้ยนะ ความรักเนี่ยมันต้องเข้าใจกันเชื่อใจกันไว้ใจกัน ไม่ใช่คอยแต่จะจับผิดระแวงหึงหวงนู่นนี่นั่น จนคนที่อยู่ข้างๆเธอเนี่ยเขาต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และที่ผ่านมาที่ฉันยอมเธอเนี่ย เพราะฉันรักเธอไง แต่จากนี้ไปนะ ฉันจะไม่ยอมเธออีกแล้วว่ะ ฉันขอให้เธอโชคดีนะ เราจบกันแค่นี้ ไป
ไม่นะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่นะพี่โอ๊ตกลับมาก่อน พี่โอ๊ต